เด็ด
เถื่อน
โหดแต่โคตรดีเลย
แต่โคตรดี
โอ้โห สนุกแม่บอกเลย มันคือลาบเนื้ออะไรอ่ะ อุ้ย
ดีนะมาอยู่อย่างนี้ทำให้เราได้ทำอาหารที่ไม่เคยทำ
อ๋อโคตรโหดโคตรเถื่อน หมีเที่ยว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อยู่กับรายการหมีเที่ยว แต่วันนี้นะคะ จะมีหมีเที่ยวแค่คนเดียว เพราะว่าเราจะพาแบร์มาปล่อยที่อยู่เถื่อน ณ สวนเกาะค่ะเย้น้องอยู่
ไม่ไม่กูไม่อยู่คนเดียวทุกคนต้องอยู่ค่ะนี่คือคำสั่งเพราะนี่คือการอยู่แบบเถื่อนเถื่อนที่อยู่เถื่อนณสวนเกาะจังหวัดเชียง
อยู่ด้วย
พี่พูดสิทุกคนพูดเชียง
สวัสดีค่ะ
ใหม่
พี่เขามารับแล้ว
มาแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะคะนี่เป็นการมาเชียงใหม่ของเราครั้งที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ครั้งตอนนี้เราอยู่กันที่แม่แมะนะคะแถวแม่แมะนะคะเรามาอยู่กันแบบเถื่อนๆกันเดี๋ยวจะพาไปดูว่าอยู่เถื่อนๆเป็นยังไงทางเข้าก็เถื่อนโทรศัพท์ตอนนี้สัญญาณคือตายสนิทค่ะ ตายสนิท เครือข่ายสีฟ้าไม่พูดชื่อตายสนิทแต่เครือข่ายอื่นเต็มไปกันเลย มาดูกันค่ะทุกคนเป็นยังไงไปเปิดประสบการณ์นอนในป่ากันนะฮะกับที่อยู่เถื่อนนะฮะบอกเลย ตื่นเต้น อยากมามากโอ้โหทางลง อันนี้ใครมาก็ต้องเข้าทางนี้ใช่ไหมคะ เย้ มาอยู่กันแบบเถื่อนเถื่อนดูทางนะทุกคน นี่คือทางที่ลง นี่ค่ะทุกคนที่พักของเรา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อทองทำอะไรอยู่คะ
ปิ้งปลาอยู่ครับผม
โอ้โหปิ้งปลาดุกนะฮะ
กินตอนเย็นนี่แหละ
กินเย็นนี้ได้เลย วันนี้เขาก็ช่วยกันทำอาหารอยู่
เอาไง
มาถึงแล้วนะคะที่พักของเราคืนนี้นะคะ
บรรยากาศดีมาก
ที่ อ่ะอยากอยู่หรือยัง อยากอยู่หรือยัง
ไม่ไงก็ก็เห็นแล้วภูมิใจไงที่เพื่อนจะลองอยู่
คนเดียวเหรอ
ลองใช้ชีวิตอยู่ใช้ชีวิตคนเดียว
ที่พักเป็น feel แบบโฮมสเตย์นะคะทุกคนเป็นโฮมสเตย์ที่โฮมสเตย์จริงๆที่แบบว่า home home อ่ะแบบช่วยเขาทำอาหารไปทำกับเขากิจกรรมกับเขาอยู่กับเขากินกับเขาด้วยกันเลย
อันนี้นะคะเพื่อนๆเราจะให้ดูอย่างแรก ห้องน้ำของที่นี่ไม่มีประตูค่ะยังไง ยังไง
เอ้ามึงมัน มันเกินเหนือความคาดหมายอ่ะ
ห้องน้ำไม่มีประตู
ไปค่ะเดี๋ยวเราจะพา ทุกคนนะคะ ทัวร์รอบๆของอยู่เถื่อนณสวนเกาะว่ามีอะไรบ้างมีห้องพักแบบไหนนะคะ เพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวบางท่านยังไม่ได้เข้าห้องพักนะคะเดี๋ยวเราจะไปแอบดูห้องพักเขาก่อนนะคะ เพราะวันนี้เรานอนเป็นแบบเต็นท์อีกหนึ่งห้องพักนะคะ ห้องนี้นะคะ นี้เลย ว้าว ดูดี ไม่มีพัดลมไม่มีอะไรเลย ห้องแบบนี้นะคะ ราคาต่อคนนะคนละเจ็ดร้อยบาท ก็ได้อาหารเช้าอาหารเย็นเหมือนกัน ถ้านอนเป็นเต็นท์แน่นอนค่ะ เต็นท์เขาก็มีให้นะคะ ราคาสามร้อยห้าสิบบาทต่อคนนะคะอยู่เถื่อนจริงๆอ่ะโคตรชอบเลยอ่ะที่เนี่ยเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะที่แบร์มาที่เนี่ย ตอนนี้แบร์รู้สึกดีมากเลยมันมันโอเคมากเลยอ่ะก็คืออยู่ติดริมเขาอย่างนี้เลย ดูบรรยากาศ แสงลำไรนะฮะ ตอนนี้เขากำลังช่วยกันทำอาหารกันอยู่ ไปค่ะ คุณนิดหน่อยมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินทัวร์กันต่อนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ทุกโรงแรมทุกที่พักเขาก็จะมีล็อบบี้ใช่ไหมที่นี่ก็จะมีล็อบบี้แล้วก็ห้องอาหาร นี่จ้ะเป็นแบบ
เออ
open open เลยธรรมชาติต่าง
นี่ นี่คือล็อบบี้นะคะ นี่ก็ห้องอาหารรวมไปครัวไปในตัวด้วย และนี่ก็คือครัวกลางแจ้ง
ใช่
ก็มีนักท่องเที่ยวทำอยู่นะฮะ นี่คือ
สามสาวของเรา
สามสาวแล้วก็จุดกางเต็นท์นะฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าเดี๋ยวเราพาจุดกางเต็นท์ของเราก่อน อันนี้คือเต็นท์ของเราอยู่ริมธารอย่างนี้นะฮะ
เต็นท์ของเรานะคะ ราคาต่อคนคือคนละสามร้อยห้าสิบบาท ก็รวมอะไรบ้าง
อ่า
รวมอาหารเย็นที่เรากำลังทำเองนะคะ แล้วก็อาหารเช้านั่นเอง
อ่า ใช่
แล้วพร้อมกิจกรรมแบบที่เขาสร้างสรรค์มาให้เรา แต่แล้วแต่ทัวร์แล้วแต่ทริปว่าแบบแต่ละกลุ่มเขาจะมากันกี่คนอะไรอย่างเงี้ยช่วงกิจกรรมอะไรเหมาะสมเนี่ยเขาก็จะให้เราทำให้เราเราลองได้ใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีไฟฟ้า
จะทำอะไรกันบ้าง
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ตัดเรื่องการเล่นโทรศัพท์ไปได้เลย
ใช่ แล้วก็คือการอยู่กับธรรมชาติเป็นการเที่ยวแบบใหม่ที่น่าตื่นเต้นนะคะแต่อยากลองให้เพื่อนๆดูนะคะมาลองมาดูนะคะ จริงๆมีห้องด้านบนด้วย อาจจะได้ขึ้นไปตอนกลางคืน น่าจะไปรอบกองไฟกันตรงนั้นนะคะ เพราะวันนี้มีกิจกรรมรอบกองไฟด้วยค่ะ ที่พักที่นี่บอกเลยว่าน่ารักมากๆนะคะไป่ะกิจกรรมแรกเราน่าจะไปช่วยเขาทำอาหารก่อนนะคะ
ดี
เพราะว่า นักท่องเที่ยวที่มาพักที่นี่เหมือนกันเขาก็เริ่มช่วยคุณลุงทองทำอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปช่วยเขาทำอาหารกัน เพื่อที่เราจะได้กินเย็นนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ทำอะไรกินด้วยนะคะ เดี๋ยวไป ดูกันค่ะ เถื่อน จริงๆ หน้ากูเดือดเถื่อนมากเหมือนคนเถื่อนเลยกูอะ อันนี้ทำอะไรอยู่กันคะ
เป็น
เขาเรียกอะไรนะ
ถาดข้าวข้าวข้าว
อ๋อทำถาดกับข้าว
นี่ลูก เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแหว่งตรงนี้ครับโอ้
อ่า อ่า
เออได้ละ
ไม่ต้องกินแล้ววันนี้
อ๋อเราจะใส่อาหารแบบนี้ ขอนิดหน่อยของฉันต้องทำเป็นกระทงไหม
สวย
ผู้หญิงอย่างฉันก็ไม่รู้จะนั่งทำอะไรนะคะ แนะนำนะคะ ใครมาอยู่ที่นี่ค่ะ แน่นอนจะต้องช่วยกัน
เตรียมจานข้าว
อ่าใช่ เตรียมจานข้าว
เนี่ยอันนี้มันจะเป็นจานข้าวจานอาหาร
อ่ะ อันนี้คุณตรีนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะ อันนี้ทุกคนค่ะ นักท่องเที่ยว สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้มาจากไหนกันคะ
มาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพนี่ก็เป็นเพื่อนร่วมทริปเรานะคะที่เจอกันนะคะ คนตั้งใจทำกันมากเลยค่ะซึ่งดิฉันไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้ อันนี้ทำเสร็จแล้วหรอ
ต้องเช็ดอีกรอบนึงแบร์เช็ดดิ
เช็ด หน้า ไม่ใช่ ใบตองค่ะ
คือทุกคนให้เงาเหมือนหน้า
ให้ทำให้เงากว่าหน้า
ดูทุกคนทำสวย ไอ้คนสวยมาทำอะไรอย่างเงี้ยไม่สวยอยู่แล้ว
โอเครู้เรื่องไม่หนูจะเอา
แสดงว่าหน่อยไม่สวย เขาบอก
เดี๋ยวคุณสวยเดี๋ยวมาลาบ
เขาเห็นเห็นกันอยู่นะ
อุ้ย
ลาบ
เราจะได้ลาบด้วยเหรอคะมันคือลาบเนื้ออะไรอ่ะ
ควาย
อุ้ย
ทำไมไม่กินบอกเขาไปสิ
เนื้อควายเหรอ
ไม่อยากกินเพื่อน
เอาจริงๆหนูก็ไม่ติดว่ากินอ่ะเคยกินแล้ว
เป็นไงเหม็นคาวไหม
อืมอร่อยมาก ไปกินที่หลวงพระบาง
แต่อันนี้มันเป็นเหมือนลาบก้อยนะ เป็นเนื้อไม่สุก
อ๋อเป็นเนื้อไม่สุกเหรอะคะ
มันเป็นซาซิมิเนื้อควาย
อุ้ย ไม่เคยกิน
ไม่เป็นไรหนูมียาแก้ท้องร่วงมา
โอเค อันนี้คือ welcome drink
ครับผม
โอเค
แต่เราไม่บอกที่มาที่ไปนะครับ ต้อง
ได้
ดูก่อน
โอ้
Welcome
รู้เรื่อง
หนึ่งสองสาม เลิศ Enjoy eating
วันนี้สนุกแน่บอกเลย
ยังไม่ทันได้กิน แต่กินถึงที่แล้วนะ
กินหรือยัง
เคยกินตอนไปค่ายอาสา
ยังนี่ไง welcome drink คุณพี่ตีให้มาเลยนะฮะนี่ดูแก้วดูแก้วแก้วทำมาจากไม้ไผ่แล้วด้านในเป็นน้ำแบบมีพูดพูดไม่ได้ธรรมชาติด้วย ยังไง
คุณตาเลย
เออเราจะมาใช้ชีวิตกันในอยู่เถื่อน กินอะกินอะ กินมาก
นี่ค่ะผู้ร่วมชะตากรรมที่จะมาอยู่เถื่อนกับเราใน
ใช่ค่ะเมื่อกี้ก็มีแก๊งสาวๆแก๊งสาวๆแล้วก็ไปเก็บผักกับคุณแม่อีนแล้วนะคะวันนี้ก็รับ welcome drink มาหมดแล้วใช่ไหมคะ เรียบร้อยเป็นไงคะ เออเรียกได้ว่ามันต้องมีแก้วต่อไปเออช่วยกันทำดีกว่าค่ะไป
I could really use a change of scenery. Yeah. Everybody smoking all the greenery. Yeah. Clothes to match 'cause they were handed down to me. But I'm still fly, I'm still fly, I know.
กิจกรรมต่อไปที่เราจะทำนะคะ วันนี้มีเมนูพิเศษ ก็คือ นี่ลาบควายดิบ แต่เคยกินเนื้อควายอยู่นะ คือตอนที่เรากินอ่ะ เราไม่รู้ว่า เรากินเนื้อควายอยู่ แล้วมันรสชาติแบบ มันไม่มีมีกลิ่นเหม็นมันไม่ไม่ไม่รู้สึกว่ามันเป็นควายอ่ะ
ดีนะมาอยู่อย่างนี้ทำให้เราได้ทำอาหารที่ไม่เคยทำ
เออเหมือนสาวขี้เมาอ่ะ นั่งอยู่กับขวดเหล้าขาวใครอยากมาลองแบบนี้ก็ต้องลองมานะฮะเดี๋ยวแม่จะทิ้งรายละเอียดทุกอย่างเลยไว้ให้นะฮะนี่ไงสาวๆมากันแล้ว
เออเจอตากล้องเราไหมคะตากล้องเราอยู่ไหนคะมาสับเนื้อกันสาวๆ
นี่คือเมนูเถื่อนเมนูแรกที่เราจะได้กินในวันนี้แต่คนเหนือเจ้าน่าจะคนแปะ
อ่า
อืมคนแปะ
แต่กินได้พวกคนก็เขาเอาเข้าอันสวยมาเนาะ
อ่า
นี่คนนึงขอสักหน่อย
เออ กินข้าวนึ่งอะล้ำละเนาะจริงๆอ่ะคนเหนือส่วนมากเขาจะกินกับข้าวเหนียวเนาะเนาะแม่เนาะกินกับข้าวเหนียวกิน เนาะโอดเนาะมา กินกับเองก็น้ำผักนึ่งเนาะ
แก้วหนึ่ง
เนาะมะ เนาะ
อ่ะ <laughs>
<laughs> แหมฟังรู้เรื่องไหม
ออกรถก็คือฉันแปลความได้ว่าก็คนเหนือส่วนใหญ่ถ้ากินกับกินข้าวเหนียวเขาจะกินกับแบบพวก
อ่า ข้าวเหนียวใช่ น้ำพริก
น้ำพริกลาบแล้วพอเวลาเหมือนแบบเขาเรียกอะไรจกลงไปพร้อมกับข้าวเหนียวโอดเอ่อโอดแล้วก็กินเข้าไปมันลำอร่อยมาก
โอด โอดเขาเรียกว่า โอดขึ้นอ่า ใช่จริงๆอ่ะน้ำพริกอ่ะแทบจะเป็นแบบว่า
everyday ในสำรับกับข้าว
everyday ของทุกมื้อสำหรับกับข้าวของคนเหนือนะมาที่นี่ก็คือถือว่าตรงถูกนะถูกเทสเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพื่อที่ ต้อนรับนักท่องเที่ยวเขาเอาการเป็นอยู่ในชีวิตของเขาจริงๆ
มาให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้
มาให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ได้กินได้อยู่กันคือประโยชน์และคือข้อดีของที่พักที่อยู่เถื่อนณสวนเกาะแห่งนี้นะเดี๋ยวเราก็จะคอยซึมซับบรรยากาศวัฒนธรรมแบบวิถีชีวิตเขาไปเรื่อยๆวันนี้กัน
การพักผ่อนที่ไม่ได้อยู่นิ่ง
ใช่บอกได้เลยว่า มันต้องสนุกแน่นอน
Activity แน่นปะ
I'm young, I'm free. Can't nobody take me here and now. It's my time to run it out.
หน่วยกล้าตาย
ลาบเนื้อควายดิบนะคะ เนื้อเลยเย็นๆเลย ใช่ไหมไม่คาวเลยแล้วมันหอมเครื่องเทศแล้วมันแซ่บมากหนูอยากกินกับผัก
แต่มีมีไงมีแล้วมีแล้วอยู่ข้างบน
รอและอาหารมื้อเย็นวันนี้ต้องเป็นมื้อที่ปังที่สุด
นั่นนะ นั่นแหละ
รอค่ะ หายไปสิบนาทีคุณก็จะพลาดสิ่งสำคัญไปนั่นก็คือเขาลาบเนื้อควายดิบกันแล้ว
ทำไร เป็นไงแซ่บไหม
แซ่บชิมแล้ว
หรอกินแล้วหรอ
อันนี้เลยอันนี้เลย
แล้วลองดูชิมก่อนหยิบเลย
จะกิน ไว้ก่อน
ไม่ต้อง
ไว้ก่อนอันเนี้ยไว้ก่อนเดี๋ยวขอทำใจนิดนึงก่อน
แบ่งเลยครับ
กลิ่นไม่แย่อันนี้คืออะไรนะคะ
ลาบควายดิบ
ลาบควายดิบนะฮะแบร์ยังไม่เคยกินโดนหลอกกินเนื้อควายแต่ว่าเหลือแต่ดิบนี่แหละยังไม่เคยกินมันคงเหมือนปลาแซลมอนเนาะ
ใช่
ต้องมือใช่ไหมต้องมือใช่ไหม
นี่ช้อนเลย
มือ
มือถึงจะ
อืมนั่นแหละเอาเลย
อันเอาเอาเลย
อ้ำ
texture เหมือนคอโดมัน
ไม่ต้องสั่ง
ได้กลิ่นลาบๆเนาะได้กลิ่นเหมือนลาบอ่ะหอม
กินเลย
หลับตา จินตนาการนะ ไหนที่เหลือตัก
อืมดูดีมันเหมือนเนื้อปลาเนื้อปลาแซลมอนหรือเหมือนเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
นั่นไง
อาหารเหนือถ้ากินกับข้าวเหนียวมันจะแซ่บ เลิศคืนนี้เราจะมีรอบกองไฟนะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูค่ะ
ที่ไหนลูก
ตาล ตาล ไปช่วยเขาทำงานเร็วๆเขาก่อไฟแล้ว ที่นี่เขาอยู่เถื่อนกันเรามาอยู่สบายไม่ได้นะ
ใครสบาย
เนี่ยสบายอยู่คนเดียว
ที่ตีนติดเต็นท์เนี่ย
โอ้โห ลูกไปช่วยเขาก่อไฟเขาเก็บฟืนกันแล้วเนี่ย
หนูปวดหัว
เออเดี๋ยวคืนนี้ให้จิบให้จิบ
บอกคุณหมอเต้นเข็มฉีดยาแทงหนูด้วยนะ
แทงอะไร
แทงหนูถ้าหนูไม่สบายไง
อ่ะอ่ะอ่ะกินยาเสร็จแล้วไปนะ
Now I'm just waiting for love, waiting for love. Try to forget about you makes me restless. Waiting for love.
ค่ำคืนนี้นะคะ เรามีเรื่องเล่าของขอนไม้ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ถามไหมตอบได้
ตอบได้
ขอนไม้
ขอนไม้เอ้ย
เอ้ย
ตรงนี้มีผู้หญิงกี่คน
หนึ่งคน
เอ้ยเอาไว้ดีสามคน
โอเค
สามคน
โอเคนะ
ขอนไม้เอ้ย
เอ้ย
ขอนไม้เอ้ย
เอ้ย
ตรงนี้มีผู้หญิงกี่คน
หนึ่งคน
กูบอกว่าสามคนไง
กูเนี่ยผู้หญิงอะ
ตอนนี้หกโมงแล้วแต่ว่ามืดแล้วก็เงียบมาก มีแค่เสียงครูตอนนี้ที่ดัง ทุกคนกำลังช่วยกันจุดกองไฟแต่ ตัดภาพมาที่นี่ค่ะ ขอนไม้ศักดิ์สิทธิ์ของเรา นอนเยี่ยวใส่มันเยี่ยวใส่มัน
ใช่ไหม นี่เราเอาหมาไปอาบน้ำเร็ว คืนนึงนะคะเราก็จะมานั่งปาร์ตี้กันริมกองไฟแห่งนี้นะคะ
นอนหงายแล้วก็มีผ้าห่มอุ่นๆเนี่ยบ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่า
เห็นหิ่งห้อยด้วยมีหิ่งห้อยเห็นไหม
มี
เห็นไหมเห็นไหมว่าหิ่งห้อยเป็นตัวแทนของวิญญาณ
อ้าว พูดไปเรื่อยอีกแล้ว
ไม่ดูอนิเมะไง
ว่าธรรมชาติอ่ะ
ใช่
อุดมสมบูรณ์
อ่ะอ่ะอ่ะหาหิ่งห้อยมาเติมไฟโคมไฟให้เต็ม
แล้วชนะได้เลย
จะดูคอยยืมหมาตัวนึง เดี๋ยวเอาน้องอาบน้ำหน่อยแล้วก็ลงนี่เลย
โอ้มีอาบน้ำนั้นนาทีนี้นี่ ยังไงเนี่ย
ดูว่าดอนไหมครับ น้องแดนเปิดห้องให้หน่อย
เออเปิดห้องให้ผมหน่อย
เดี๋ยวเราจะขอตัวไปนอนแล้วเนาะพรุ่งนี้เช้าเราต้องตื่นเช้านะคะเพราะว่าเราจะต้องไป
ดูพระอาทิตย์ขึ้น
ใช่ดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วตอนนี้เราก็ไม่เห็นในกล้องอาจจะเห็นสองคนแต่ เต็มเลยค่ะอ่ะทุกคนคะส่งเขานอนหน่อยค่ะบ๊ายบายเลยค่ะบ๊ายบายนี่ค่ะเพื่อนใหม่ของแบร์นะคะที่เรารู้จักกันที่นี่นะคะสวัสดีค่ะ
บีบตั้งแต่ตอนนี้เลย
I don't know for how long I'll get to hold your hand.
สวัสดีตอนเช้าค่ะเวลาตีสี่ค่ะเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันเมื่อคืนนอนได้ยินเสียงน้ำดังคืนหนาวมากไปหาเดี๋ยวเราแต่งตัวเราออกเดินทางกันดีกว่า
Do my best until the day that I die. I won't lie.
ทุกคนคะหนทางกว่าเราจะไป เจอพระอาทิตย์ขึ้น มันไม่ง่ายเลย
หนาวมาก
มันไม่ง่ายเลยจริงๆ
อันนี้เราไม่ได้เต็นท์นะคะทุกคน เราอยู่บนรถ อยู่ข้างล่างเขาบอกให้ ไม่รู้ว่าพาไปไหนด้วยเช้าเนี่ย รู้แค่ว่าตอนตีสี่เขาไปปลุกตื่นได้แล้วครับตื่น
โอ้ยตัดภาพไปที่
ไปเจอกันดูเลย
ข้างบนเลยค่ะ
ไปถ่ายละ ตอนนี้นะคะแปลมาถึงที่จุดชมวิวแล้วนะคะ ทางขึ้นขอรีวิว เถื่อนซาเถื่อนมากเป็น สิบสี่ กิโลที่ทรมานที่สุดนะคะ โอ้โห ไส้จะกองรวมกันแล้ว คือหัวโยกอย่างนี้แล้วอะแบบ หนาวมาก แล้วเราก็จะมาดริปกาแฟกันน่าจะที่นี่แหละ แล้วก็ด้านบนนี้ขึ้นมานะที่จุดชมวิวสันป่าเกียะนะที่เขาบอกกัน เป็นเหมือนหมู่บ้านสันป่าเกียะมีลานกางเต็นท์มีอะไรเยอะแยะเลยนะคะเนี่ยเขาก็มากางเต็นท์กันนะคะ มีนักท่องเที่ยวอยู่นะ แต่มีไม่มากเท่าไหร่ไปค่ะเดี๋ยวเราไปนั่งดูวิวกันดีกว่า มาทั้งทีเนาะ เถื่อนสมชื่อจริงๆ
I will stay here, and as long as my heart beats like a drum, then I
ระหว่างรอพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เรามา บดกาแฟกันนะคะ สาวๆก็คือซื้อมาม่ามากินที่นี่ บดทางนี้ใช่ปะ
ใช่
หนาวมากค่ะทุกคน อ่ะหลอนบดดิ
ฉันเพิ่งมานั่งเธอให้ฉันบดเลยเหรอ
อืมอ่ะหนึ่งสองสามบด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 
บดบด
หนาวอะ
ไม่หนาว สิบสาม องศาเอง แค่เขาหนาวกัน อากาศร้อนเหงื่อออกเลยเนี่ย
ยังยัง
หอมอ่ะ
อ๋อได้ครับหอมมัน
มาม่า มาม่า
อะไรเงี้ยชอบชอบ
เหมือนแสงอาทิตย์มันจะหายไปตอนแรกมันขึ้นมาส้มๆนิดนึงเห็นปะตอนเนี้ย มันโดนเมฆกลืนไปแล้วเอางี้ดีกว่า
เมื่อคืนนะคะ เรานะคะได้นั่งรอบกองไฟนะนั่งไปนั่งมานั่งตั้งแต่กี่โมงอะห้าห้าโมงเนาะนั่งตั้งแต่ห้าโมงเนาะยาวลากไปจนถึงสี่ทุ่มเลยค่ะ แล้วมีอะไรที่ทุกคนไหมคะรู้ไหมคะ มีคนแอบไปเอาข้าวมากิน ด้วยการเอากระทะ เอาไข่ เอาหมู แล้วก็เอาอาหารเย็นน่ะปลาดุกปิ้งหนึ่งตัวกินด้วยกันนะแล้วก็ปลากระป๋องอ่ะ
แล้วไม่เหลือใช่
ผัดกินกันเช้านี้ไม่มีอะไรกินเลย
ก็เลยต้องมานั่งดริบกาแฟ
ก็เลยมานั่งดริบกาแฟอยู่ตรงนี้นะฮะ พอปเยอะว่ะพอปเยอะ ทุกคนเรามาเจอส้มจี๊ดขอชิมหน่อยนะคะ
โอ้โห แค่กินกูก็รู้ว่าเนี่ย
เปรี้ยวแน่นอน ตื่นเลยปะ ยังไง
มึงชิม
อ่ะ แค่นั้นนะ ตายละ เปรี้ยวมาก
ขอจบการรีวิวส้มจี๊ดเพียงเท่านี้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน ข้าวเช้านะคะ ที่น้ำตกนะฮะ
เราจะกลับทางเดิมกัน
ใช่เราจะทางเดิมกันทีนี้สว่างเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู
ทีนี้สว่าง
เราจะไปกินข้าวที่น้ำตกกันค่ะหิวข้าวมาก
จี๊ด เรียกน้ำย่อยแล้วไป
บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน แต่ท่านี่ไม่ดีเลย ดูค่ะ บอกได้เลยนะคะว่า เถื่อนจริงๆ โอ้โห หนาวมาก สิบสาม องศาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราไปจุดชมวิวมานะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกันที่น้ำตกกล้องอาจจะเวียนหัวหน่อยนะคะ เพราะว่าทางมันไม่ไหวแล้ว แต่อยากให้ทุกคนลองมาค่ะ โคตรโหดโคตรเถื่อน ทางดีๆมีไม่ไปไปทางเถื่อนๆนะคะ นี่แหละอยู่เถื่อนของจริง อ๋อ พี่นกก็ช้าหน่อยก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะมากินข้าวกันที่น้ำตกนะโอ้ที่บ้านมีบอกกิน กินน้ำตกหาทำไหม วิธีหาทำเด้อดูแล้วทางไปทางกลับเนาะ ตรงนี้ก็คือหล่นไปก็คือไม่ต้องฝืน ไม่ไหวแล้วอ่ะ แบบไม่ไหวอ่ะ
ต๋องทำหน้าดีลูก ต๋องก็ทำไมต๋องทำหน้างั้น
ติงไหมแล้วจริงอ่ะฮะ
ต๋อง
ต๋องไม่ปักเบี้ยว
ไม่ผักเบี้ยวนะ บูลลี่บูลลี่กูบูลลี่ เขาก็ถึงทำเนาะ
เออกินข้าวก็ต้องกินยากๆเนาะ
หนาวก็หนาวให้เดินอีกนั่งรถมาก็ทรมานอยู่แล้ว <laughs> นึกว่าจะนั่งสบายเห็นตอนแรกมีเบาะไง กูพร้อมเลยเว้ยกูนอนมาหลับเลยเว้ย ลมโกกหน้าแน่เป็นไงล่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ แบบไม่ไหวอ่ะ ร้องทั้งทาง
ไม่ถึงสักที
แล้วรถหลอกให้เดินมากินข้าวไกลนะฮะถึงน้ำตกเลยเขาบอกว่าร้อยเมตรร้อยเมตรจากไหนจากจุดจอดรถแล้ววัดมาถึงน้ำตกอ่ะร้อยเมตรแต่ต้องเดินอ้อมอ่ะประมาณโลนึงลัดทางน้ำลัดทางป่ามา สุด เพื่อมากินข้าวมาดูกันว่าเขาห่ออะไรมาให้กินไหนดูดิ อุ้ย หมูทอด
ปูโตแล้วเรียบร้อย พร้อมรับทานอาหารค่ะ
นี่ค่ะอาหารของเรา เป็นไงคุณหน่อย
หิว ตอนแรกกินขนมอิ่มแล้วตอนนี้หิว
ทานหน้าน้ำตกอาหารของเรา นี่ เป็นไงคะ
ก็เคยกินหน้าน้ำตกแต่ไม่เคยเดินไกลมากินขนาดนี้
เออ
ไม่เคยต้องสรรหาทำ
จริง นอกจากที่อยู่เถื่อน อร่อยอ่ะ ไปค่ะเดี๋ยวแบงขอกินก่อน
You make me feel so unreal.
เมื่อกี้เราก็กลับมาจากการที่ไปกินข้าวที่น้ำตก ถึงเวลาที่เราจะต้องจากที่นี่ไปแล้วก็เลย
อย่าร้องไห้
ไม่ที่นี่มันหลายอารมณ์เลยอะทำให้เราได้ทำอะไรใหม่ๆ เราไม่ค่อยได้สนใจโทรศัพท์เลย เพราะหนึ่งมันไม่มีสัญญาณด้วยแหละ แล้วสองแล้วกิจกรรมมันมีให้ทำตลอดเลยรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสอยากกลับมาที่นี่อีก แล้วก็อยากให้เพื่อนๆลองมา เพราะว่าถึงเถื่อน แต่ว่าชิลแล้วก็ดีต่อใจมากๆ
แบร์ชอบที่นี่มากเลยนะ พอมามาถึงปุ๊บใช่ปะเราก็ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับคนที่นี่เลย เราชอบที่นี่อย่างหนึ่งคือมันแตกต่างจากการเที่ยว พอเรามาอยู่ที่นี่ปุ๊บทุกคนที่มาพักที่นี่ เราจะรู้จักกัน เราจะช่วยกันทำอาหาร เราจะไปเที่ยวด้วยกัน เราจะนั่งรอบกองไฟ คุยกันได้ เราเหมือนได้เพื่อนใหม่ไปด้วย มันเป็นอะไรที่แบร์รู้สึกรู้สึกดีมากๆเลย แล้วโคตรเถื่อนสมชื่อเลย เถื่อนยังไงหนึ่งอยู่กินกันแบบเถื่อนๆ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติแบบเถื่อนๆกินแบบดิบๆเถื่อนๆอยู่เถื่อนทางเถื่อนทุกอย่างเถื่อนลองมาเที่ยวที่นี่ดูแล้วเพื่อนๆอ่ะจะชอบแบบที่ที่เราชอบกัน แล้วเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ด้วย สำหรับการเที่ยวครั้งนี้รู้สึกว่ามันดีมากๆเลย
อืม
ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะคะที่แม่แมะนะคะอยู่เถื่อนณสวนเกาะบอกได้เลยว่า โคตรดีเลยแล้ว สักวันหนึ่งเราอาจจะกลับมาเจอกันนะคะ ส่วนทริปนี้นะคะเดี๋ยวแบร์ก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ เดี๋ยวทริปหน้าไปเที่ยวที่ไหนก็ว่ากันเนาะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย